สวัสดีครับ นี่คือรายการ Inside Stock รายการที่จะทำให้คุณผู้ชมเก็ตประเด็นการลงทุน นับเป็นเรื่องที่ฮือฮาในวงการลงทุนเหมือนกันนะครับ เมื่อนักลงทุนเน้นคุณค่า หรือว่า วี ไอ ตัวพ่อ อย่างดรนิเวศน์ เหมวชิรวรากร ประกาศออกมาบอกว่า ถึงเวลาสิ้นสุดยุคทองของ วี ไอ อธิบายคำว่า วี ไอ ก่อนนะครับ วี ไอ ก็คือนักลงทุนเน้นคุณค่า ส่วนใหญ่เป็นนักลงทุนที่ซื้อหุ้นด้วยการวิเคราะห์บริษัท จดทะเบียนแบบเจาะลึกและก็ตีคุณค่าของมันออกมา ซึ่งก็ต้องยอมรับครับว่าที่ผ่านมา วี ไอ หลายคนสามารถตีแตกและได้กำไรมหาศาล ดังนั้นจึงน่าตกใจเหมือนกันนะครับ ที่ดรนิเวศน์ออกมาบอกว่าเวลานี้เป็นเวลาสิ้นสุดยุคทองของ วี ไอ แล้ว และขณะนี้เองดรก็กอดเงินสดไว้มาก ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น
ก็เรื่อง วี ไอ อาจจะกำไรได้น้อยลงนะครับผลตอบแทนน้อยลงเนี่ยเหตุผลหลักตัวหนึ่งก็คือว่าราคาหุ้นที่เรียกว่า วี ไอ เนี่ยนะราคาหุ้นดีๆเนี่ยมันราคาค่อนข้างสูงนะฮะราคาหุ้นที่ไม่ดี ราคาหุ้นก็สูงนะเพราะฉะนั้นก็โอกาสที่เราจะเลือกหุ้นที่คุณภาพดีราคาถูกเนี่ยมันจะน้อยลงไปเยอะนะมันไม่ค่อยมีหุ้นประเภทนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราลงทุนแบบนี้มันโอกาสที่เราจะได้ผลตอบแทนสูงๆก็จะยากขึ้น นะครับนะแล้วมันมีโอกาสด้วยว่า มันมีโอกาสที่จะปรับตัวลงด้วยถ้าเกิดว่าราคามันแพงเกินไป เพราะฉะนั้นหุ้นหลายตัวเนี่ยจริงๆตอนนี้ก็ราคาแพงเกินไปก็มี นะเพราะฉะนั้นการลงในหุ้น V แบบ วี ไอ เนี่ย โอกาสต่อจากนี้เนี่ยจะต้องเลือกมากขึ้นนะแล้วก็ต้องเน้นความปลอดภัยมากขึ้นนะแล้วก็จะไปหวังผลเลิศมากเกินไปนะพยายามหาหุ้นที่เรียกว่ามีความมั่นคงแน่นอนมากขึ้นนะอย่าไปเล่นหุ้นที่เรียกว่าเล่นหุ้นโกรทมากๆ เพราะว่าหุ้นโกรทมากๆเนี่ยราคาตอนนี้ค่อนข้างสูงอาจจะเกินพื้นฐานไปได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อสรุปที่ว่าทำไมผมพูดว่าหุ้น วี ไอ ในนาทีนี้เนี่ยนะอาจจะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่อาจจะทำกำไรไม่ง่ายแต่ยังไงก็ตามเนี่ยมันก็ยังเป็นวิธีการที่ดีกว่าวิธีการอื่นนะดีกว่าวิธีการเก็งกำไร หรือวิธีการอื่นๆนะ
แน่นอนครับการที่ดรนิเวศน์บอกว่าหุ้นไทยแพงบางส่วนยังคาใจครับในเมื่อเม็ดเงินสภาพคล่องยังล้นโลกอยู่เลยนะครับ ถึงแม้ว่าสหรัฐเนี่ยจะเลิกอัดฉีดเม็ดเงินที่เรียกว่า คิว อี แล้วก็ตาม แต่ฝั่งยุโรปญี่ปุ่นหรือแม้กระทั่งจีนก็ยังอัดฉีดเม็ดเงินอยู่และก็มากขึ้นด้วย จุดนี้จะมีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้ พี อี ของไทยที่แพงกลับมาสมเหตุสมผลหรือไม่ไปฟังกันครับ
เรื่องนี้ก็เป็นมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับว่าหุ้นที่แพงแล้วอาจจะแพงขึ้นไปอีกนะครับเนื่องจากว่าจริงๆแล้วในระยะสั้นเนี่ยนะหุ้นเนี่ยขึ้นด้วยเม็ดเงินนะมากกว่าที่จะเป็นเรื่องของปัจจัยอื่นๆนะในระยะสั้นจะเป็นอย่างนั้น ในระยะยาวแน่นอนมันขึ้นอยู่กับผลประกอบการเรื่องของการเจริญเติบโตอะไรต่างๆแต่ในระยะสั้นเนี่ยเม็ดเงินมีส่วนเยอะเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าถึงแม้ว่าจะมีปัจจัยอย่างอย่างอื่นที่ไม่เอื้ออำนวยแต่เม็ดเงินเข้ามานะมันก็มีโอกาสที่หุ้นจะขึ้นไปอีกนะแต่ว่าถ้าขึ้นไปอีกก็ยิ่งอันตรายมากขึ้นนะมันมีโอกาสปรับตัวลงนะครับแล้วก็ประเด็นเรื่องของ อี ซี บี เรื่องของญี่ปุ่นที่มีการใช้ คิว อี นะอันนี้ก็ต้องดูว่า คิว อี ของญี่ปุ่นหรือของยุโรปเนี่ยมันจะ spill over นะมันจะล้นไหลล้นออกมาเข้ามาในในตลาดหุ้นทางด้านเอเชียหรือตลาดหุ้นไทยหรือไม่ด้วยนะครับเพราะว่า ญี่ปุ่นเองเนี่ย เงินเขาเป็นเงินเยนนะเขาอาจจะมีผลกระทบกับในประเทศเขามากกว่าอเมริกาเพราะอเมริกาเนี่ย เขาเป็นดอลลาร์ซึ่งมันกระจายไปได้ทั่วโลกนะยุโรปเองก็ยังเป็นพวกยูโรอะไรต่างๆเนี่ยนะ มันก็อาจจะไม่ไหลล้นมานะ
โดยสรุปแล้วนะครับ ดร.นิเวศน์ก็มองว่าการเกาะกระแสเม็ดเงินโลกเนี่ยทำให้หุ้นขึ้นได้ แต่เป็นได้แค่ชั่วคราวนะครับ แต่หากมองทางด้านพื้นฐานของหุ้นไทยที่ต้องอิงกับเศรษฐกิจไทยเป็นหลัก การที่รัฐบาลลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน หรือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ รวมไปถึงการเกิด เอ อี ซี เนี่ยมันจะช่วยทำให้ พี อี ของไทยปรับขึ้นได้หรือไม่กันนะ ในมุมมองของ วี ไอ ตัวพ่อคนนี้
คือ เอ อี ซี ที่เปิดวันแรกเนี่ยนะผมว่ามันไม่มีผลกระทบมากหรอกนะมันจะเป็นรอยต่อที่แบบแทบจะไม่มี การขยับนะวันแรกมันจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ย เอ อี ซี เราก็ค่อนข้างเปิดนะยกเว้นบางเรื่องเท่านั้นเองปีห้าแปดก็อาจจะเป็นเปิดแบบเปิดทั้งหมดนะแต่มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในวันแรกเท่าไหร่นะ อันนั้นก็เป็นเรื่องของเรื่องของ เอ่อ เอ อี ซี โครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยเนี่ย จริงๆก็มีการพูดกันมากอะไรกันมากนะครับว่าจะมีการลงทุนเยอะแยะ แต่ว่า โครงการพวกนี้จริงๆแล้วเป็นโครงการขนาดใหญ่ที่จะต้องมีการศึกษามีนู่นมีนี่อีกเยอะนะ มันก็โอกาสที่จะกระตุ้นแรงๆเนี่ยก็ไม่ใช่ง่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราไม่กู้ไม่ลงทุนนะไม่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 กู้เพื่อจะเร่งการลงทุน ถ้าเราใช้แต่งบประมาณเดิมๆงบประมาณประจำปี แล้วก็กู้เล็กน้อยเนี่ยมันผลกระทบมันอาจจะไม่แรงนะ ไม่เหมือนว่าเรากู้เลยนะแล้วก็ลงทุนอย่างรวดเร็วเร่งมันพร้อมกันหลายสายเพราะว่าที่พูดมาเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าระยะเวลามันจะยาว พอเวลาระยะเวลายาวเนี่ยแต่ละปีมันก็มีไม่มากแรงกระตุ้นมันอาจจะไม่พอนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เรียกว่าเอออาจจะไม่ได้ช่วยมาก
น่าสนใจครับที่ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนที่เราพยายามถามแย้งนะครับ แต่ดร.นิเวศน์กลับมองภาพหุ้นไทยไม่ค่อยที่จะดี แล้วก็น่าตกใจยิ่งขึ้นครับที่ดร.ออกมาบอกว่าหุ้นไทยมีโอกาสที่จะลงแรง
Crash ทุกครั้งเนี่ยไม่มีใคร ทำนายได้ไม่มีใครทำนายได้ นะครับแต่ว่าปัจจัยที่จะทำให้ crash เนี่ยตัวหนึ่งก็คือเรื่องดอกเบี้ยแน่นอนนะสถิติก็เป็นอย่างนั้นทุกทีเงินเฟ้ออัตราดอกเบี้ยเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ crash ได้มากที่สุด เรื่องของภาวะความไม่ไม่สมดุลทางการเงินเนี่ยนี่ทำให้ crash เช่นสมัยตอนปี สี่สิบ ใช่ไหมค่าไอ้ไอ้เรื่องค่าเงินอะไรต่างๆเรื่องขาดดุลอะไรต่างๆใช่ไหมเรื่องเศรษฐกิจ ปกติถ้ามันไม่เปลี่ยนแปลงมากมันก็จะไม่ crash แต่ถ้ามันเปลี่ยนแปลงรุนแรงหรือคนเปลี่ยนภาพไปอะไรไปก็มีโอกาสบางทีเรื่องเรื่องอื่นก็มีโอกาสใช่ไหมเรื่องการเมืองเรื่องอะไรมันก็มีโอกาสทั้งนั้นผมว่าเข้าเนี่ยส่วนใหญ่จะดูราคาเป็นตัวตัวมากกว่าหุ้นเป็นตัวตัวที่มันคุ้มค่าแต่แต่ปกติมันก็จะอิงกับตัวดัชนีตลาดเหมือนกันใช่ไหมถ้า พี ตลาดลดลงเนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญนี่นะราคาหุ้นถูกๆก็จะมีเยอะเราก็จะเลือกได้ใช่ไหมแต่ว่าถามว่าลงมาเท่าไหร่มันก็ตอบไม่ได้มันขึ้นอยู่สถานการณ์แต่ว่าปกติแล้วเนี่ยมันมันสิบแปดเนี่ยนะถ้าดูจากจากประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นระดับสูงนะคำว่าสูงเนี่ยไม่ใช่ว่าบางคนบอกว่าเกิดตอนเกิดวิกฤตเนี่ยเรายี่สิบกว่า แต่อันนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าไปดูแล้วมันจะเกิดช่วงสั้นๆเท่านั้นเองนะเป็น พี อี ยี่สิบกว่าแต่ว่าสั้น แล้วก็ตกลงอย่างรวดเร็วใช่ไหมช่วงสิบ สิบแปดนี่ก็ต้องถือว่านานๆจะมีโอกาสที่มันจะหุ้นตลาดจะอยู่ที่สิบแปดนานๆนะส่วนใหญ่มันก็จะ อยู่สักพักหนึ่งมันก็ต้องปรับตัวบางทีก็ขึ้นไปนะขึ้นไปแล้วเกิดลงก็ลงมาหรือบางทีก็ลงเลยอะไรเนี้ยนะฮะเพราะฉะนั้น พี อี ระดับนี้ของไทยเนี่ยไม่ต่ำแน่นอนนะไม่ต่ำแน่นอนแล้วก็ มันก็เป็นอันอะไรที่ต้องระวังนะ แต่ไม่ถึงก็เป็นฟองสบู่นะครับเพราะว่าบางคนก็บอกว่า ตอนนี้ ดอกเบี้ยมันก็ต่ำใช่ไหมอัตราดอกเบี้ยต่ำเนี่ย มันทำให้ พี อี สูงได้นะเพราะว่า อี พี เนี่ยมันจะมันก็จะต่ำมันก็ยังสูงกว่า อี พี คือผลตอบแทนเมื่อเทียบกับราคาเนี่ยมันยังสูงกว่าเงินฝากนะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยนะก็ ต้องระวังครับครับไม่ไม่ไม่อย่าหวังสูงแล้วกันนะ ปกติผมเนี่ยถ้าไม่มีข้อมูลอย่างอื่นประกอบก็ตั้งเป้าไว้ว่าไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เติบโตไม่เกินไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็อาจจะหนึ่งร้อยหกสิบจุดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่าก็อย่างที่ว่าเนี่ยมันอาจจะเกิดอะไรก็ได้อาจจะลดลงก็ได้ใช่ไหมยิ่งพศ ยิ่งสถานการณ์แบบนี้เนี่ยผมก็ พูดง่ายๆว่าก็ตอนนี้ conservative และ ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวดัชนีมากมายนะ ฮะ ธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับ mass มากๆเนี่ย โอกาสความผันผวนมันจะไม่มาก แม้กระทั่งเศรษฐกิจตกต่ำหน่อยอะไรหน่อยเนี่ย ถ้ามันเป็นของจำเป็นเนี่ยนะคนก็ยังไม่ลดการบริโภคมากเพราะฉะนั้นมันก็จะ suffer มันก็เดือดร้อนหรือว่ากำไรจะลดลงอาจจะเป็นแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นธุรกิจที่ เซนซิทีฟกับเรื่องของ ปัจจัยหลายๆอย่างที่รุนแรงเนี่ยอย่างนั้นอ่ะก็อันตราย มันจะเปลี่ยนแปลงเยอะเพราะฉะนั้น จะต้องหาหุ้นที่เป็น defensive แบบที่ผมว่ามีในความจำเป็นยอดขายจะไม่ลดลงมากกำไรจะไม่ผันผวนอะไรต่างๆนะไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงหรือไม่จะมีภาวะอะไรนะหุ้นกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มที่พอจะฝ่าวิกฤตไปได้มากกว่าคนอื่น
เมื่อภาพออกมาไม่ดีเช่นนี้แล้ว กลยุทธ์ในการลงทุนของ วี ไอ ตัวพ่อคนนี้จะลงทุนแบบไหนไปฟังกันครับ
กลยุทธ์การลงทุนของผมก็คือว่าตอนนี้นะพยายาม ลดน้ำหนักได้ก็ลดถ้าเกิดว่าเรามีหุ้นมากเกินไปนะครับมีหุ้นเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่านาทีนี้อาจจะ ควรจะลดลงนะไม่ไม่ควรจะ aggressive พวกที่มี margin นี่ยิ่งไปกันใหญ่นะไม่ควรนะพยายามลดน้ำหนักลงแล้วก็อาจจะต้องพอ เก็บเผื่อเงินสดไว้บางส่วนเพื่อ อ่าถ้าเกิดว่าหุ้นปรับตัวลงหรืออะไรจะได้มีเงินเข้าไปซื้อนะส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นตัวเล็กนะตอนนี้มันไม่ใช่เป็น sector เท่าไหร่นะหุ้นตัวเล็กๆหลายตัวตอนนี้ผมว่ามันเป็น bubble แล้วนะมันเป็นฟองสบู่มีการเก็งกำไรสูงมากแล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยเกินพื้นฐานไปเยอะก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครถือหุ้นประเภทนี้เนี่ยผมว่าต้องระวังอย่างยิ่งนะครับเพราะว่า ไม่ว่าคุณจะมีเหตุผลอะไรนี่นะครับ ถ้าหุ้นมันเกินพื้นฐานไปมากจริงๆเนี่ย โดยสถิติโดยประวัติศาสตร์เนี่ยนะ มันไม่มันไม่ไหวนะมันไม่ไหวเพียงแต่ว่าในระหว่างที่มันยังไปได้เนี่ยมันก็ยังไปได้แต่เมื่ออะไรก็ตามที่มีการ trigger มีอะไรเปลี่ยนแปลง มันก็จะตกอย่างแรงมากนะซึ่งอันตรายครับ อ่าเทสโก้นั้นไม่ใช่เรื่องของตัวกิจการแล้วนะเทสโก้เนี่ยผมเข้าใจว่าที่เขาตกหนักเนี่ยเป็นเพราะว่าคนเริ่มไม่มั่นใจตัวผู้บริหารด้วยเพราะว่ามันมีข่าว scandal เพราะก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ตกอย่างนี้ใช่ไหมฮะมันไม่ไม่คนละเรื่องนะฮะ
ได้ฟังมุมมองของดรนิเวศไปแล้ว ส่วนกูรูนักลงทุนคนอื่นจะว่าอย่างไรติดตามช่วงหน้าใน Inside Stock ครับ